ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนๆเนี่ยจับตามองมากที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับหนุ่มท็อปทศพลกับสาวก้อยอรัชพรที่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับแต่ว่าเพื่อนๆในแก๊งของทั้งคู่นะคะก็ทั้งชงทั้งเชียร์ให้คู่นี้เนี่ยกลายเป็นคู่จริงก็คือยิ่งคลิปไปเดินป่าด้วยกันค่ะก่อนหน้านี้ก็ยิ่งได้เห็นเคมีความเข้ากันแล้วก็ความน่ารักของทั้งคู่นะคะจนแฟนๆก็พากันฮอปทั้งประเทศไปแล้วแต่ก็ทำเอาหลายคนค่ะจับสังเกตตอนที่หนุ่มท็อปทศพลออกมาเปิดใจถึงสถานะกับก้อยอรัชพรในตอนนี้นะคะที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าดูเปลี่ยนไปนิ่งขึ้นกว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนๆค่ะและบางคนก็มองเลยว่าเอ๊ะเรือจะล่มหรือเปล่าแต่ใดๆนะคะเพื่อนๆก็มีการพูดแทนเลยว่ารอลุ้นกันต่อไปค่ะโดยล่าสุดใครที่กำลังท้อแท้รู้สึกไม่มีแรงพายเรือนะคะรีบหยิบไม้พายขึ้นมาด่วนๆค่ะแล้วก็ไปกันต่อหลังจากที่แฟนๆนะคะเขาก็พากันสังเกตว่าล่าสุดค่ะทางฝั่งของคุณแม่ของสาวก้อยเองเนี่ยได้มีการกด follow ไอ จี ส่วนตัวของหนุ่มท็อปโดยต่อมาค่ะท็อปก็มีการกด follow คุณแม่กลับด้วยงานนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นโมเมนต์ต่อลมหายใจของชาวด้อมกันแบบสุดๆไปเลยทางด้านของแฟนคลับชาวด้อมนะคะพากันแคปรูปค่ะเอาไปลงในโซเชียลกันแบบรัวๆให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันไปเลยนะคะว่าคุณแม่ของก้อยเนี่ยกับหนุ่มท็อปค่ะเขาได้มีการ follow ไอ จี กันและกันนะคะโดยแฟนคลับก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันแบบสนั่นนะคะถึงเรื่องนี้บางก็บอกค่ะว่าคุณแม่เนี่ยปั๊มหัวใจได้ทันเวลาฟื้นกลับมาอีกรอบค่ะส่วนตัวไม่เคยติดตามใครมาก่อนแต่พอเขาสองคนมาอยู่ด้วยกันติดตามคู่นี้แล้วก็คือฟินเวอร์ก้อยท็อปเท่านั้นเมื่อคืนเข้าไปดูเนี่ยพี่ท็อปยังไม่ได้ติดตามคุณแม่เลยแอบไปกดตอนไหนเนี่ยบางก็บอกนะคะว่าคุณแม่ต่อลมหายใจหนูต่อไปได้อีกอีกหลายๆคนก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันค่ะว่าฟิวกำลังจะหมดลมแล้วแต่คุณแม่มาปั๊มหัวใจต่อบางก็คอมเมนต์ไปถึงหนุ่มท็อปค่ะว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนเนี่ยตอบแบบให้เกียรตินะคนเพิ่งคุยเนี่ยจะตอบว่ายังไงอะตอบแบบนั้นนะถูกแล้วบางคนก็คือพูดถึงโมเมนต์นี้กันต่อนะคะว่าขอบคุณความสดใสเช้านี้มีแรงทำงานแล้วค่ะแม่มาช่วยกู้เรือไม่หมดหวังย่อมมีหวังค่ะแก้มจะแตกอยู่แล้วรักทั้งคู่เลิศมากแม่พายกันต่อและนี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์นะคะต่อเรือท็อปก้อยก้อยท็อปที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็กำลังพูดถึงกันอยู่ในโซเชียลเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่ามีรอยยิ้มกันต่อนะคะสำหรับคู่นี้แต่สำหรับในด้านของหนุ่มท็อปทศพลที่ก่อนหน้านี้ค่ะออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเปิดใจถึงสถานะกับก้อยเนี่ยก็พูดถึงเรื่องที่แฟนๆลุ้นเรือค่ะก้อยท็อปท็อปก้อยบอกเลยว่าคอนเทนต์ของรายการเฟยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะโฟกัสดูการเดินป่าก็คือเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละส่วนใครที่ลุ้นก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนเห็นทุกคนแฮปปี้ตนก็แฮปปี้ ส่วนคอมเมนต์ที่อยากให้เป็นแฟนกับก้อยนะคะท็อปบอกเลยว่าเห็นตลอด แต่ก็ไม่ได้เข้าไปตอบอะไรค่ะและยืนยันว่าตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกับก้อย ส่วนในอนาคตเนี่ยยากเพราะว่าเราไม่เห็นอนาคต เราทำปัจจุบันให้ดีก่อน ในเรื่องของอนาคตก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต เราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้นั่นเองละค่ะ เอาเป็นว่าใครลงเรือเชียร์คู่นี้นะคะ ก็พายเรือกันต่อ เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้ค่ะมีโมเมนต์ท็อปก้อยแบบน่ารักน่ารักออกมายังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ